สิอัดเวทีเลยแบบนี้นะครับเสด็จบวงสรวงแล้วกับผ้าแรงน้ำกันผมไปเป็นตะวันซ่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านสายก่อน สายครอบครัวเราชัยนะครับสายอะไรครับพี่ครับ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีไหมครับ มีไหม
สายจากคุณแม่บังออนพุทธานะครับ
ขาดขาดหายหาย
สาย
ผมขออนุญาตดูหน่อยแป๊บหนึ่ง ผมขออนุญาตดูสัญญาณผมหน่อยแป๊บหนึ่ง
ท่านสารวัตรไทยสถิต
มันขาดขาดหายหาย
ขออนุญาตเช็คสัญญาณตัวเองหน่อยแป๊บหนึ่ง
และ พี่น้องตระกูลโพแก่นะครับโอ้ครับ
ของผมมันเช็คไม่ได้อีกเครื่องหนึ่ง
สายจากไหนบ้างเขียนไปเด้อ
ไอเสียว
สายพับ จาก สมุทรสาครนะครับ โดยคุณอรัญญาประปายนะครับโอ้ขอบพระคุณมากสายจากแหลมฉบังนะครับโอ้เพิ่งเคยเห็น นะครับ
สัญญาณมันขาดขาด
หนาตาหลายนะ สายจากถ่ายทำภาพยนตร์มาพ่อบอกครับ มาเอาผมไปเป็นดาราเนี่ย ธนวัฒน์คุณธนานะครับ มาเบิงเด้อนะครับแม่มอบมาเบิงเด้อ ครับผม สายจากอะไรนะ ทดสอบ
ญาณมัน
นะครับ
อันนี้มาก็สัญญาณมันหายกันขาดหายหาย
สายจากฐานทัพเรือสัตหีบนะครับและโรงพยาบาลค่ายโอ้หนาตามากนะครับสายจากปตท.มาบตาพุดระยอง วันนี้นะครับสายอาจารย์แม่นะครับสายจากลูกหลานพ่อคู่แม่คู่นะครับ พ่อคู่รองนะครับคุณแม่ อุทัย ทาวรงค์นะครับจำนวนยอด 30,409 บาทโอ้ยออนซ่อนสาธุนะครับคุณแม่ครับนะครับ สายบุญคุ้ม สายบุญคุ้มสายบุญคุ้มขออนุญาตรวมที่หน้าต้นเงินท่านสายบุญคุ้ม นะครับสายบุญคุ้มรวมที่หน้าต้นเงินบันทึกภาพนะครับ สายบุญคุ้มลูกหลานบ้านเรื่องนะครับสายบุญคุ้มครอง2524นะครับไปถ่ายรูป นะครับเป็นละออนซ่อนนะครับมีแต่คุณรอยกเป็นบักเกลืองนะครับขอบคุณพี่รุ่งอรัญมากนะครับขอบพระคุณครับสวยงามมากเลยครับพี่ครับนะครับ ต้อนรับ VIP ครับ แต่ละคนกับ VIP ต้องยาก สายไหนบ้างครับพี่นะครับไม่ไปว่าถึงนะ
โอ้ก็หนาใสแต่ว่า ฮะ อยู่ในกล่องก็หนาใสแต่ว่า งามขนาดว่า
โอ้ยอดจะเรื่องเงิน30,000 กว่าบาทนะครับ เตรียมการให้แน่
บรรยากาศครับบรรยากาศ
พรสังฆพันธ์เตรียมผ่านให้หน่อยพรสังฆพันธ์ สายจากแม่ครุฑ สายจากดรหนุ่ม หนุ่มหนิง หญิง จำนวนเงินยอด9 บาท เท่าไหร่นะ
โจเน็ตแรงไหม เน็ตแรงไหม
9,009 บาท
เน็ตแรงไหมขอดูหน่อย
ถามคนไปหาเงินมาแต่ใส่คือได้ 9,009 บาท
ไม่เรื่องพี่อะ
9 บาทคืออยู่
ของผมมันก็ร้อนอะตอนเนี้ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นะครับสายไหนอีกครับผมไม่มีประกาศขออนุญาตเด้อ
ไหนเข้า YouTube ให้หน่อยเข้ารหัสให้หน่อย
จากปตทมาบตาพุดระยองนะครับขอบพระคุณครับ สายจากกรุงเทพไต้หวันนะครับมาดูยอดกันนะครับ 34,120 บาท ไต้หวันเหมือนกับมานะครับ เหลือแต่พวกไต้หนู สายไต้หนูมามีบ่ครับเหลือสายไหนบ้าง ขออนุญาตนะครับเด้อต้องโชว์ชูเกียรตินะครับสายต่างๆนะครับ ยอดเมื่อนี้นะครับเป็นตะออนซ่อนอารมณ์ทลายสายละ30,000 40,000 2,000 3,000นะครับร่วมยอดแล้วโอ้ยหลายแสนนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆนะครับลูกหลานชาวบ้านไรดงครับวันนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหนพาแลนเรายังรออยู่นะครับอีกสักครู่จะเข้าสู่ลำดับพิธีนะครับบายศรีสู่ขวัญวันนี้ขอบคุณพระท่านนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสิทธิชัยจรุนเนนะครับพร้อมทีมงานบริษัทเดินทางมานะครับ ท่านนายกไม่ใช่ท่านนายอำเภอนะครับต่อการเปิดผลบริษัทมาด้วยเป็นพี่เป็นน้องเฮ้านะครับแล้วก็สายจากทางด้านของคุณพ่ออัยการนะครับกสิเดินทางมารวมน้ำนะครับมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นลูกหลานชาวอุบลนะครับเป็นคนคุ้นเคยนะครับรู้จักมักจีนะครับชาวบ้านในดงของเฮ้านะครับเนาะ เห็นแล้วนะครับ เราจะ เอาตัวของฟ้าแล้วครับเนี่ย6 โมงแรกเนี่ยยังไม่ทันคำนะครับกินข้าวตะเว้นกับโบแซ่นะครับอีกสักพักหนึ่งเราจะกินข้าวร่วมกันนะครับเป็นรูปแบบของข้าวแห้งนะครับเป็นข้าวแห้งที่แสนอร่อยนะครับนอกจากนี้ครับยังมีคุ้มต่างๆนะครับคุ้มใต้นะครับคุ้มใต้นั้นจะเป็นสาวน้อยตกน้ำอีกสักครู่หนึ่งจะทำการ เปิดนะครับเป็นคุณหมอตกน้ำนะครับเป็นรองผอ.โรงพยาบาลตะการตกน้ำนะครับปกติ3 ลูก 10 บาทนะครับรองผอ.นี่3 ลูกร้อยผมนี่ละสิช้องป่ามันเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นคุ้มอะไรครับถัดมาได้เป็นคุ้มแสงเทียนนะครับคุ้มแสงเทียนเนี่ยนะครับ ทุกส่วนที่ออกร้านนะครับก็คือรายได้ทั้งหมดเราจะเอาเข้าวัดนะครับนี่เป็นการบวชทับบุญนะครับนะครับกินแล้วก็ได้บุญพร้อม นะครับคุ้มถัดมานะครับเป็นคุ้มบุปผาสวรรค์นะครับบุปผาสวรรค์เนาะจะคุ้มใต้คุ้มเหนือแหละผมโมโหนะครับผาสวรรค์เนี่ยสิมีย่ำนะครับ ย่ำหลายนะครับ ท่านเรียกร่วมกันก็คือละย่ำนะครับละยำคนละยำนะครับ ยำเยอะนะครับหลายย่ำนะครับ ไปเลือกท่านได้นะครับแม่เด้อ คุ้มต่อมาเป็นคุ้มโนนสว่างครับปิ้งย่างเผานะครับเด้อปิ้งย่างเผานะครับวันนี้นะครับเราขออนุญาตใช้พื้นที่ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับฝั่งด้านตะวันตกของวัดอภัยคีรีนะครับเป็นเขตต้อนรับ นะครับคณะผ้าป่านะครับบ่มีดราม่าเด้อครับเด้อนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นพื้นที่ที่เขาต้อนรับคณะผ้าป่าสายคุณสายศิลป์นะครับเนาะนะครับผู้ใดถ่ายรูปไปบ่มาสมกับบ่เป็นหยังนะครับขออนุญาตบาดค่ำแล้วนะครับ สายจากพี่นพนะครับสายจากพี่นพด้วยอาจารย์นพนะครับ มากินมะมวนมาเสือน้ำกันนะครับพระผู้ใหญ่เตรียมงานกว่า2 เดือนนะครับความตั้งใจจริงของคณะกรรมการนะครับทำเป็นผลนะครับนะ อีกสักพักหนึ่งนะครับล่อพอภาพด้วยแบบนี้ นะครับล่อพอภาพ หลังจากนี้นะครับพอภาพมันก็จะรับช่วงต่อไผ่บ่เคยใบสีสู่ขวัญเนาะ สิริมงคลเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับนอกวันที่13นี่ถือว่าขึ้นปีใหม่ไทยเลยนะครับ สิ่งไหนที่ไม่ดีนะครับก็ขอให้ผ่านไป สายผู้จัดการแมคโครขอนแก่นนะครับของพี่จอยเป็นบ้าง โอ้ยขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ เฮียโจนะครับเฮียโจมาแรกเมาไว้จัก เมาสาวลำวงไปพี่แล้วบอก3 รอบนะครับสาวลำวง3 รอบ นะครับ เบอร์นี้นะครับ ทางด้านของผู้บริหารนะครับในส่วนของอำเภอเฮ้าพระเกิดเห็นแล้ว ว่าจัดงานได้ยิ่งใหญ่หลายนะครับมีหลายหมองครับจัดตรงมือเดียวกันนะครับ ใกล้เคียงมือเดียวกันเพิ่นเลือกมาบ้านเฮ้านะครับถือว่าเป็นบุญเป็นคุณนะครับสายจากทางด้านของภาษีเจริญนะครับ 28,610 บาท เด็กเกิดนะครับ 100,000 บาท 100,000 บาทนะครับเดอะโค้ชนะครับเอามาเบาให้ผมเบาดูๆเนี่ยเดอะโค้ช เอาไปใส่หลังกันด้วย เดอะโค้ช100,000 บาทนะครับ อันแค่เดอะโค้ชนี่ผมกับนี่แห้งแล้วล่ะครับผม ขอบคุณจากทางด้านของพรสังกพันธ์ครับ ขออนุญาตตอนนี้นะครับ
แต่โทรศัพท์มายืมนะ โทรศัพท์มายืมนะข้าวหนึ่ง
เข้าไป นะครับกดเช็คอินนะครับ welcome drink ถ่ายรูป
เช็คบ่ได้ว่ามันชัดบ่ชัดเดี๋ยวนี้สัญญาณเน็ตบ่มี บ่ ลองเช็คเบิ่ง อันนี้ YouTube บ่ ลองเช็คเบิ่งลองเช็คเบิ่ง
โอ้ แล้วนะครับพลังมวลชนนะครับพลังพ่อพี่พลังน้องนะครับพลังลูกหลานนะครับบ้านไรดงสิบพัฒนาดังจังใดนะครับเป็นตะออนซ่อนนะครับต้นเงินแต่ละต้นนะครับท่านน้อยให้ได้หลายท่านหลายให้หลายยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
โอเคเลยล่ะ โอเคครับชัดอยู่
แล้ววันนี้นะครับอยากให้ พี่ให้น้องนะครับมากินของแรกน้ำกัน
สดๆเลยนี่สดๆเลยนี่
เอาตั้งแต่ว่าเกิดมาเนี่ยผมก็เคยเห็นผ้าแรงนะครับ อยากให้มากินข้าวน้ำกันกินให้มันมวนกินให้มันแซ่บนะครับ และนอกจากนี้ซุ้มเฮือนเฮาผ้าไหมนะครับ เอาผ้าไหมไปฝากไปต้อนนะครับเด้อนะครับ ผ้าไหมไปฝากไปต้อนนะครับราคาย่อมเยา
ไอ้น้อย
ไม่มีกำไรกำไรทั้งหมดมอบให้วัดทั้งหมดนะครับ โอ้นะครับเป็นตอนซ่อนนะครับ ขณะนี้รอท่านประธานนะครับท่านสุทธิชัยจรุนเนตรนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สักเขตหนึ่งนี่แหละครับผมจำเขตบ่ได้อย่าว่าผมเด้อครับท่านเด้อ นะครับเขตไหนบุนี่ เขตไหนเขตเท่า เขตหานะครับ ตการข้าวปุ้นนะครับ ท่านสุทธิชัยจรุนเนตรนะครับสิมาเปิดงานบายศรีสู่ขวัญนะครับท่านได้อำเภอนะครับสิมาเปิดผ้าแรงนะครับ สิมาเปิดผ้าแรง แล้วก็เปิดสาวหน่อยตกน้ำนะครับ อีกสักพักหนึ่งสายไหนครับที่ยังไม่ได้ประกาศบ้างขออนุญาตนะครับ ย่างไปกับพ่อพ่อถึงดอกเอามาบอกให้เนี่ย สายจากเดอะโค้ชจำได้ครับ100,000 บาท เบ้าดูหรอวะ สายจากคุณปิยะนะครับที่อยู่ประเทศเกาหลีนะครับประธานในวันนี้นะครับ ยอดเงินไม่แจ้งครับแต่รู้ว่ามาจากเกาหลีครับต้องหล่อแน่นอนจะเริ่มรู้เรื่องครับยกรอยิ่งขึ้นไป นะครับน้องปิยะ
โชว์หน้าโชว์ตาออก YouTube แน่นี่ ก้นโคกก้นโคก
คณะลำวงของเรานะครับตอนนี้กำลัง sound check นะครับ ขออนุญาตนะครับพนักงานต้อนรับครับท่านสุทธิชัยจรุนเนตรครับท่านมาถึงเรียบร้อย ประธานในพิธีเปิดพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ ท่านสุทธิชัยจรุนเนตรท่านมาพร้อมกับนะครับพนักงานต้อนรับนะครับผูกนะครับผ้าขาวม้าเรียบร้อยนะครับ ติดทางด้านของนะครับดอกไม้ต้อนรับและ ชมจุด welcome drink เรียบร้อยเสียงปรบมือต้อนรับท่านสุทธิชัยจรุนเนตร ท่านสสเขต5นะครับยินดีต้อนรับนะครับท่านมาพร้อมกับทีมงานนะครับ นอกจากนี้นะครับกับมีพี่สุวรรณนะครับ พี่สุวรรณนะครับ สวัสดีครับนะครับอ้ายไส้นะครับ สุดที่ฮักนะครับเมื่อนี้กับศิลปินเขาแรงน้ำนะครับ ท่านสุทธิชัยจรุนเนตรนะครับ วันนี้ท่านมา welcome drink ขอเสียงปรบมือหน่อยครับสสในดวงใจของเรานะครับ ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ หลายคนบอกว่านะครับพื้นบ้านเมื่อนี้นะครับ มีหลายหมองหลายบอลนะครับจัดแต่ว่าโอ้บ้านในดงจันใหญ่หลายนะครับ ท่านสุทธิชัยจรุนเนตรปฏิเสธไม่ได้ครับ ท่านก็เลยต้องเดินทางมา เพราะว่าวันนี้นะครับ บ้านไร่ดงนี่ถือว่าสนิทสนมครับนะครับ ท่านสสนะครับ ของเฮานะครับ หลายคนนะครับที่รู้จักอยู่แล้วนะครับ จะรู้ได้ว่าท่านเป็นผู้ที่ นะครับทำงานเพื่อสังคมนะครับนะครับ หลังจากนี้นะครับเพื่อนสิมารวมน้ำได้บัตรเนนะครับ ตอนนี้ประธานของเฮามาถึงแล้วลูกหลานชาวบ้านในดงของเฮากว่า 1,000 ชีวิตนะครับ ก็อยู่ในบริเวณพื้นที่เรียบร้อยนะครับ ท่าน welcome drink เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับคุณหมอโรงพยาบาลนะครับสวัสดีครับนะครับ คุณหมอจากโรงพยาบาลการพืชผลนะครับท่านรองผอ.เป็นผู้ให้การต้อนรับเองนะครับ แล้วก็ นะครับพี่ลุงนะครับพี่อารีนะครับขออนุญาตพี่ลุงกับพี่อารีนะครับเด้อประกบให้แน่ครับประกบ เดี๋ยวพาท่านนะครับประธานในพิธีนะครับ เปิดพิธีรวมเปิดพิธีนะครับบายศรีสู่ขวัญนะครับประจำจุดครับตอนนี้ท่านจะถ่ายรูปนะครับกับจุดเช็คอินนะครับหลังจาก welcome drink แล้วก็ทักทายพี่น้องประชาชนชาวบ้านไร่ดงครับสสในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้ว เสียงปรบมือดังๆต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านสุทธิชัยจรุนเนตรนะครับ เมื่อนี้นะครับบ้านไร่ดงจัดยิ่งใหญ่หลักนะครับมาพร้อมกับ ทีมงานนะครับสจ.สุจิราจรุนเนตรนะครับ เป็นลูกสาวท่านสสนะครับ สุทธิชัยนะครับ โอ้นะครับวัยรุ่นยุคใหม่นะครับต้องบอกไว้เลยนะครับ เป็นนะครับนักการเมืองที่น่าสนใจ คุณพี่สุวรรณทองนะครับท่านสจสุวรรณครับเท่าทองครับวันนี้แล้วนะครับ ท่านจะมอบอีหยังนะครับท่านบอกว่ามันห่อนหลายท่านมอบพัดลมนะครับโอ้ยมอบมาหลายหลายนะครับเบิร์ตอายเด้อตั้งแต่เที่ยงคุณเขาอายนะครับ นะครับสุดยอดนะครับวันนี้นะครับ ท่านจะนะครับได้เยี่ยม นะครับ ตามคุ้มต่างๆต้องขอบคุณนะครับผู้นำชุมชนนะครับท่านพ่อผู้ใหญ่นะครับ ท่านนะครับ ท่านสจประเสริฐนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อนะครับ ครับผม ท่าน โอ้มาหลายนะครับให้เกียรติหลายนะครับหลังจากนี้นะครับเข้าสู่โซพิธีการนะครับไปสีสู่ขวัญได้บัตรเนกนะครับ ไปตามซ่อนอย่าเพิ่งไปใส่เด้อนะครับกินของแรกน้ำกันเลยจะเป็นตะวันเป็นตะออนซ่อนนะครับต้นเงินนั่นนะครับ ทายโลกด้วยครับมือนี่มือเอนะครับมือโชว์นะครับมือเอมือโชว์นะครับมือมวนมือซืนนะครับมืออื่นเพื่อนไทยเพื่อนมั่นนะครับ ไปไทยไปมั่นได้บัตรเนกนะครับ เมื่อนี้เอาให้มันเต็มที่นะครับเรื่องห่อนหกทุ่มเนอะนะครับ อ่ะในโอกาสนี้นะครับขอบคุณพรสังฆพันธ์